ต่อไปนี้ก็ เป็นการแถลง ของพรรคก้าวไกลหลังจากนี้นะครับ วันนี้ เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้ และการจัดตั้งรัฐบาล หลังจากนี้ มิได้เป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่ ที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง พรรคก้าวไกลขอย้ำว่าการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ มิใช่การสลายขั้วความขัดแย้ง โดยเอาวาระของประชาชนและวาระของประเทศ เป็นตัวตั้ง แต่นี่เป็นการสยบยอมและต่อลมหายใจ ให้กับระบบการเมือง ที่คณะรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พยายามที่จะสถาปนาขึ้น เป็นการทำลายความหวัง ความศรัทธาและอำนาจ ของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย แน่นอน ต่อจากนี้ไปพรรคก้าวไกลจะทำงานในฐานะ พรรคฝ่ายค้าน โดยเราจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก ทุกเสียงของพี่น้องประชาชนที่มอบให้ กับพรรคก้าวไกล ต้องมีความหมาย ผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลทุกคน จะทำงานอย่างสุดความสามารถ ทั้งในด้านการตรวจสอบฝ่ายบริหาร ทั้งในด้านการผลักดันกฎหมาย ที่ก้าวหน้า ทั้งในด้านการผลักดันวาระของประชาชนผ่านกลไกต่างๆ ของสภา รวมทั้งการทำงานกับประชาชนนอกสภา เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมร่วมกันอย่างไม่ท้อถอย แม้ในวันนี้ ผู้มีอำนาจจะพยายามทำให้อำนาจของประชาชนไม่มีความหมาย แต่พรรคก้าวไกล ยังยืน อยู่ข้าง ประชาชนอย่างมั่นคง ด้วยความเชื่อมั่นว่า พลังของพี่น้องประชาชนจะสามารถ สร้างอนาคตแบบใหม่ ให้แก่สังคมไทยได้ในที่สุด สักวันหนึ่ง เราจะมีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง สักวันหนึ่งเราจะมีระบบเศรษฐกิจที่ก้าวหน้า เท่าทันโลกและเป็นธรรม สักวันหนึ่งเราจะมีสังคมที่ เคารพความแตกต่างหลากหลาย เคารพสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ของประชาชน ยึดถือความมั่นคงของประชาชน เป็นความมั่นคงของชาติ ด้วยความเคารพ ในประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศ